ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai War Machines ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข้อมูลล่าสุด ละเอียดที่สุดและตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดของโลก โดยเน้นสิ่งที่สำคัญต่อการป้องกันประเทศและการตระหนักรู้ด้านยุทธศาสตร์ของประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่เป็นหนึ่งในตำนานและน่าเกรงขามที่สุดตลอดกาล ซึ่งกำลังกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม นั่นคือ B one B Lancer รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่เพียงแค่อากาศยานอีกลำหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วระยะทำการและศักยภาพในการโจมตีอย่างท่วมท้น และในการปรับปรุงครั้งนี้มันได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของสงครามทางอากาศสมัยใหม่อย่างแท้จริง B one B Lancer หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเล่น The Bone อยู่ในคลังแสงของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา มาหลายทศวรรษแต่ยังห่างไกลจากคำว่าล้าสมัยเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งระบบอาวุธการพรางตัวอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ตัวเครื่องออกแบบมาเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักปีกปรับมุมได้ความเร็วเหนือเสียง เพื่อเจาะลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำและกลับออกมาโดยไม่ถูกตรวจพบและตอนนี้ด้วยการปรับปรุงใหม่มันทำได้ดีกว่าเดิมทุกด้านพร้อมอาวุธที่หลากหลายกว่าเดิม ในอดีต B one B เป็นที่รู้จักในฐานะเครื่องบินที่สามารถบรรทุกอาวุธธรรมดาได้มากที่สุดในคลังแสงของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก วิศวกรได้ปรับระบบภายในให้สามารถปล่อยอาวุธได้รวดเร็วขึ้น และติดตั้งระบบรองรับขีปนาวุธร่อนระยะไกล อาวุธความเร็วเหนือเสียงและระเบิดนำวิถีอัจฉริยะซึ่งหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำจากระยะไกล ปลอดภัยจากการป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูสำหรับประเทศไทยการติดตามเทคโนโลยีเช่นนี้มีความสำคัญ เพราะมันสะท้อนทิศทางของกำลังทางอากาศในอนาคต อีกหนึ่งการอัปเกรดสำคัญคือระบบพรางตัวที่พัฒนาใหม่ แม้ว่า B one B รุ่นเดิมจะไม่ได้เป็นเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน บี สอง Spirit แต่การเคลือบผิวใหม่และวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ลงอย่างมาก เมื่อรวมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนหรือหลอกลวงเรดาร์ศัตรูทำให้ B one B รุ่นใหม่มีโอกาสรอดสูงขึ้นในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนา ลักษณะเด่นที่ทำให้ B one B แตกต่างคือปีกปรับมุมได้ปีกสามารถกางออกเพื่อบินช้าประหยัดเชื้อเพลิง หรือพับไปด้านหลังเพื่อเร่งความเร็วเหนือเสียงได้ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลไกปีกถูกเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุคอมโพสิตใหม่ ทำให้มีทั้งความเร็วและความประหยัดที่ดีกว่าเดิม สามารถบินข้ามทวีปได้โดยไม่ต้องหยุดเติมเชื้อเพลิงหลายครั้ง ซึ่งแสดงถึงศักยภาพการโจมตีทั่วโลกอย่างแท้จริง ภายในห้องนักบินของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับจนต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง แผงควบคุมแบบจอสัมผัสเต็มรูปแบบ ระบบเล็งเป้าหมายเสมือนจริง และระบบช่วยบินด้วยปัญญาประดิษฐ์ทำให้การทำงานของนักบินง่ายขึ้นมาก พวกเขาสามารถรับข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ จัดการระบบอาวุธได้เร็วขึ้นและเชื่อมต่อกับโดรนหรืออากาศยานพันธมิตรในสมรภูมิเดียวกันได้อย่างไร้รอยต่อ เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จี อี หนึ่งศูนย์สอง ทั้ง สี่ เครื่องได้รับการปรับปรุงระบบควบคุมเชื้อเพลิงและประสิทธิภาพ ทำให้มีแรงขับและอัตราเร่งดีกว่าเดิม รวมถึงลดร่องรอยความร้อนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับด้วยขีปนาวุธนำวิถีแบบอินฟราเรด อีกทั้งยังลดเวลาซ่อมบำรุงทำให้มีความพร้อมปฏิบัติภารกิจสูงขึ้น ด้านอาวุธรุ่นปี สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้ง เอ จี เอ็ม หนึ่งแปดสาม เอ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแมทห้า รวมถึงขีปนาวุธร่อนระยะไกลระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงและอาวุธต่อต้านเรือสิ่งนี้ทำให้มันมีบทบาทในภารกิจโจมตีทางทะเล ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ระบบป้องกันตัวเองก็ได้รับการอัปเกรดอย่างครบถ้วน มีระบบเตือนภัยขีปนาวุธที่ล้ำสมัย ระบบต่อต้านด้วยเลเซอร์และโปรแกรมหลบหลีกอัตโนมัติทำให้เครื่องรอดจากการโจมตีได้แม้ในพื้นที่เสี่ยงสูง สำหรับผู้ชมชาวไทยแม้ว่าไทยจะไม่ได้มีเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดนี้ แต่การเรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มเช่นนี้ช่วยให้เข้าใจพัฒนาการของสงครามสมัยใหม่ และเห็นว่าประเทศมหาอำนาจใช้เทคโนโลยีเพื่อรักษาสมดุลด้านความมั่นคงอย่างไร ในภาพรวม B หนึ่ง B Lancer ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทั้งด้านความเร็ว ความล่องหนเทคโนโลยีห้องนักบินและความสามารถด้านอาวุธ มันเป็นตัวอย่างของเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่ยังคงทรงพลังและทันสมัยแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ขอบคุณทุกคนที่รับชม Thai War Machines ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วโลก พร้อมมุมมองที่สำคัญต่อประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป